นี่แหละจ้าพี่น้องชีวิตคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวในต่างแดนเนาะเวลาเฮาเป็นไข้เป็นหนาวจังซี้ เฮาก็ต้องพยายามรักษาตัวเจ้าของให้มันหายเร็วที่สุดเพราะว่าเฮายังเหลือลูกสองคน ที่เฮาก็ต้องดูแลอยู่ยังต้องดูแลอยู่ ถึงมื้อนี้สาวแหล่สิเพิ่งหายไข้เพิ่งจะฟื้นตัวได้แต่ ในหน้าที่ของความเป็นแม่เนาะ ได้อยากได้กินเบิด เฮาก็ต้องฝืน อดทน สู้ย่างไปซื้อแนวกินเพราะว่าเฮาสิอาศัยผู้ใดบ่ได้เลยอยู่ต่างแดนเพราะว่า เฮาอยู่กันแค่3คนแม่ลูกเนาะเวลาเปิดกล่อง พัสดุจังซี่ คิดฮอดน้องเอลิน่าเนาะจ้ะพี่น้องบ่มีคนมาฮ้องว้าวนำ <laughs> ฉีดสเปรย์กันพี่น้อง <laughs> สาวแหล่ก็ต้องกราบขอบพระคุณพี่เข็มหรือ ช่องแม่น้องเอมม่าอินโนเวน้ำเด้อค่ะที่เอ็นดูน้องเนยเนาะแล้วก็ส่งเสื้อผ้ามาให้น้องเนยสาวแหล่ก็ต้องกราบขอบพระคุณหลายๆขอให้FC ทุกท่านหรือ FC ท่านที่ส่งของมาให้หรือ ท่านที่ส่งกำลังใจมาให้ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงคิดสิ่งใดขอให้สมใจปรารถนาขอให้ความสุขความเจริญรุ่งเรือง เข้ามาหา FC ทุกท่านและก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์พระรัตนตรัยปกปักรักษาทุกท่านด้วยเถิดสาธุ จะเสียได้เจ็บได้ไข้ได้จนเด้อพี่น้องขอให้เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยเงินทองตลอดปีและตลอดไปจ้ะสาธุ กับสวัสดีจ้าทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่องชีวิตสาวแหล่ในต่างแดนนะคะมื้อนี้ก็ หายไข้แล้วจ้า <laughs> หลังจากที่เปลี่ยนมาหลายมื้อแล้วจ้า จันทร์อังคารพุธพฤหัส4มื้อ4วันตอนนี้สาวแหล่ก็เศร้าไข้แล้วจ้าบ่มีไข้แล้วแต่ว่าก็จะมีแค่อาการ ปวดหัวแล้วก็ปวดเมื่อยตามตัวนิดหน่อยนะจ้ะ ลุกได้แล้วพี่น้องเศร้าแล้วแล้วก็มื้อนี้สาวแหล่ก็เลยว่าในเมื่อเจ้าของก็เศร้าเป็นไข้แล้วเนาะก็เลยได้ทักไปถามครูน้องเนยมื้อเช้านี้ว่า คันเฮาบ่มีไข้แต่มีอาการแค่ปวดหัวจังซี้ เฮาสามารถไปซื้อแนวกินได้บ่เพราะว่าของมัน เกลี้ยงตู้เย็นแล้วจ้ะพี่น้องเหลือแต่ขนมปัง <laughs> ได้อยากได้กินน่ะเบิดแล้วเพราะว่าสาวแหล่ไปซื้อตั้งแต่มื้อวันเสาร์อาทิตย์ที่แล้วเนาะมันก็หลายมื้อแล้วเสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัส6มื้อแล้ว <coughs> สาวแหล่ก็เลยว่าสิไปซื้อแนวอยากแนวกินเนาะแล้วครูดวงเนยก็บอกว่า ไปได้เพราะว่าเฮาบ่มีไข้แล้วเนาะแต่ถ้าเกิดว่าเฮายังมีไข้อยู่นั่นล่ะเฮาค่อยบ่สามารถออกไปข้างนอกได้แต่ตอนนี้เฮาก็กักตัวครบ4มื้อแล้วอาการก็ดีขึ้นแล้วไข้เฮาก็บ่มีแล้วเพิ่นเลยว่าไปได้อยู่แต่ว่าเฮาก็ต้องพกแมสไปนำว่าซั่น สาวแหล่ก็เตรียมไว้แล้วจ้ะแมส ตอนแรกนะมื้อเช้านี้น้องเนยก็บอกว่าแม่บ่ต้องไปซื้อดอกเดี๋ยวลูกเลิกโรงเรียนมาสิให้รถที่รับส่งน้องเนยอยู่โรงเรียนเนาะ <coughs> ให้เขาจอดอยู่ เลมาทูซัน นางก็สิไปซื้อของแล้วก็สิ ย่างกลับมาบ้านเองว่าซั่นแต่ว่าสาวแหล่ก็เลยบอกลูกว่าบ่ต้องดอกเพราะว่ามื้อนี้แม่สิไปเอาพัสดุที่พี่เข็มหรือ แม่น้องเอมม่าอินโนเวเนาะเพิ่นส่งมาให้น้องเนยเพิ่นส่งของมาให้น้องเนยสาวแหล่ก็เลยว่าสิไปเอานำที่จริงของมันถึงตั้งแต่มื้อวันพุธแล้วแต่ว่าเฮาออกไปข้างนอกบ่ได้เนาะอีกอย่างหนึ่งเฮาก็ยังมีไข้อยู่ บ่มีแฮงย่างไปจ้ะพี่น้อง พอมื้อนี้เฮาเช้าแล้วก็เลยบอกลูกสาวว่าเดี๋ยวแม่สิออกไปซื้อเองแล้วก็สิเอาของมาพร้อม เบิ่งตู้เย็นพี่น้องเกลี้ยงไม่ลายเหลือแต่ขนมปัง เกลี้ยง <laughs> แล้วน้องเนยก็เลยบอกว่าเอ้า คันแม่ลงไปซื้อแนวอยากได้กินแล้วก็ ไปเอาของนี่เวลากลับมาน่ะแม่สิกลับมาไหวบ่แม่สิบ่เมื่อยบ่เทิงอากาศมันก็หนาวนำมื้อนี้แดดก็บ่มีนำน้องเนยว่าจั่งซี้เนาะ สาวแหล่ก็เลยบอกลูกว่าบ่เป็นหยังดอกคันขาไปแม่พอสิย่างได้อยู่แล้วก็เฮาได้ออกกำลังกายไปในโตนำเนาะเลยว่าสิไปซื้อแนวกินแล้วก็ย่างออกกำลังกายนำแต่ว่าขากลับน่ะของมันก็สิหลายแหน่เพราะว่าสาวแหล่สิซื้อแนวกินนี่ประมาณ 4-5 มื้อซื้อมาตุนไว้เนาะเฮาค่อยสิไปซื้อใหม่ แล้วก็เฮาก็สิได้เอาพัสดุมานำก็สินั่งแท็กซี่มาดอกบอกลูกสาวว่าจั่งซี้นะพี่น้อง แล้วมื้ออื่นนี่ น้องเนยเขาก็ต้องได้ไป เฮ็ดกิจกรรม นอก ในห้องโรงเรียนเนาะนั่นก็คือว่า ได้ปิ้งย่างเฮ็ดแนว กินแบบเขาเอิ้นว่าย่างฮอทดอกหรือว่าภาษานอร์เวย์เขาเอิ้นว่า อิหยังบุ <laughs> เว้าบ่เป็นพี่น้อง <laughs> คือว่าเฮ็ดกิจกรรมเว้าง่ายๆคือเฮ็ดกิจกรรมนอกโรงเรียนแหละเนาะนอกในห้องแหละ สาวแหล่ก็เลย ทาปากแหน่มื้อนี้ คิ้วก็สิ เขียนหน่อยนึงแต่ว่าก็บ่เขียนหลายดอกจ้ะพี่น้อง เขียนน้อยๆนึง บอกแล้ว ออกเดินทางกันเลยจ้ะโอ้ก่อนอื่นนะจ๊ะพี่น้องฉีดสเปรย์กันเพราะว่าสาวแหล่จับตู้เย็นเนาะและอีกอย่างหนึ่งเวลา สาวแหล่ออกมาข้างนอกจังซี้ ในช่วงที่ติด เชื้อเนาะสาวแหล่ก็สิฉีดสเปรย์อยู่ เวลาจับตู้เย็นหรือว่าเครื่องล้างจานพวกอีหยังซี้ก็สิฉีดสเปรย์อยู่แล้ว มื้อนี้ก่อนออกจากบ้าน สาวแหล่ก็สิฉีดถิ่มไว้จ้ะฆ่าเชื้อเนาะอย่ามันติดลูกเต้า แล้วก็สาวแหล่ก็ต้องกราบขอบคุณ FC ทุกคนด้วยจ้ะที่เป็นห่วงเนาะที่ส่งกำลังใจมาให้แล้วก็เป็นห่วงสาวแหล่ถามถึงอาการสาวแหล่ตลอดแล้วก็เป็นห่วงน้องเนยกับน้องเอลิน่านำสาวแหล่ก็ต้องกราบขอบพระคุณหลายๆจ้ะแล้วก็เพิ่นก็ได้แนะนำเนาะจ้ะว่าให้กิน น้ำอุ่นแล้วก็น้ำขิงแล้วกินยาพักผ่อนสาวแหล่ก็ได้เฮ็ดตาม FC แนะนำเนาะจ้ะ ทุกๆท่านนะจ้ะที่แนะนำสาวแหล่สาวแหล่ก็เฮ็ด ตามทุกคน บ่ว่าสิเป็น กินน้ำมะนาวแล้วก็ อมน้ำเกลือให้มัน เขาเอิ้นว่าจั่งใดให้มันนั่นล้างคอเราน่ะ สาวแหล่ก็เฮ็ดตามแล้วก็ดีขึ้นอีหลีจ้ะหายไข้เลยจ้ะคอก็บ่ค่อยเจ็บปานใดแต่ว่าเสียงเนี่ยก็อาจจะ แหบๆนิดนึงนะจ้ะ เดี๋ยวเราออกเดินทางกันเลยจ้า บืนบืนบืนเอลินาจ้า แม่คิดฮอดอีหล่าเด้อลูก <laughs> น่ะ เอลินา มื้อนี้อากาศก็สิหนาวแหน่เนาะจ้ะพี่น้องเพราะว่ามันครึ้มเนาะ เที่ยงแล้วตอนแรกสาวแหล่ก็กะว่าสิให้แดดออกเนาะค่อยสิไปซื้อแนวกินก็ไปรับพัสดุที่พี่เข็มส่งมาให้แต่ สาวแหล่เช็กเบิ่งใน สภาพอากาศแล้วมันบอกว่ามื้อนี้บ่มีแดดว่าซั่นสาวแหล่ก็เลยตัดสินใจออกมาก็สิครึ้มๆแหน่ นี่แหละจ้าพี่น้องชีวิต คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวในต่างแดนเนาะเวลาเราเป็นไข้เป็นหนาวจั่งซี้ เราก็ต้องพยายาม รักษาตัวเจ้าของให้มันหายเร็วที่สุดเพราะว่าเรายังเหลือลูกสองคน ที่เราก็ต้องดูแลอยู่ยังต้องดูแลอยู่ ถึงมื้อนี้สาวแหล่สิเพิ่งหายไข้เพิ่งจะฟื้นตัวได้แต่ ในหน้าที่ของความเป็นแม่เนาะ ได้อยากแนวกินเบิด เราก็ต้องฝืน อดทน สู้ย่างไปซื้อแนวกินเพราะว่าเราสิอาศัยผู้ใดบ่ได้เลยอยู่ต่างแดนเพราะว่า เราอยู่กันแค่สามคนแม่ลูกเนาะ เราก็ต้องดิ้นรน ถึงสิตอนนี้ถึงสิมีอาการปวดหัว แล้วก็ปวดเมื่อยตามตัวปานใดก็ช่างเราก็ต้องลุก มาเฮ็ดหน้าที่ของแม่ <laughs> สาวแหล่พาย่างชมวิวพี่น้อง แต่คิดว่าขากลับมานี่คือจั่งสิย่างบ่ไหวดอกจ้า เพราะว่าของมันก็หลายคือจั่งสาวแหล่เว้าในต้นคลิปเนาะ เทิงได้อยากได้กิน เทิงพัสดุ เทิงเฮาเมื่อย ปวดหัว เทิงย้านไข้มันขึ้นอีก สาวแหล่ก็สินั่งรถแท็กซี่มาเอาดอก หิมะกำลังละลายจ้ะ หิมะบ่ตก แดดบ่ออกจั่งซี้ หนาวเป็นตาหน่ายเด้พี่น้อง หนาวๆ จั่งซี้ <laughs> อยากกลับอุดรเนาะจ้ะพี่น้อง คิดฮอดบ้านนี่ จักยามใดค่อยสิได้กลับ สาวแหล่ก็ได้ เพราะว่าค่าเครื่องสองคนกับน้องเนยนี่ คันสมมุติว่าได้กลับเด้อจ้ะ สองคนกับน้องเนยนี่ก็สิตกไปเป็นแสนพู้นล่ะจ้ะพี่น้อง แสนบาทบ้านเฮาเนาะ เพราะว่าค่าเครื่องนี่ก็ 42,000 ต่อคนไปกลับ แล้วสองคนก็ 84,000 ไหนจะค่าตรวจโรคอีก อยากกลับบ้าน อยากกลับบ้าน คิดฮอดลูกชาย แต่ว่าก็สิได้แต่คำว่าอดเอาแหล้วพี่น้องเนาะ พร้อมยามใดค่อยกลับ นานได้เฮ็ดการเฮ็ดงานเนาะ <coughs> แต่ว่าคันได้ไปเฮ็ดงานนี่ก็สิบ่ได้เฮ็ดเต็มมื้อดอกจ้ะพี่น้อง เพราะว่าตามที่สาวแหล่เว้าเนาะ ได้คุยกับรัฐบาลเพิ่นน่ะ ก็สิได้เฮ็ดแค่ 2-3 ชั่วโมง เพิ่นก็สิให้เงินหน่อยหนึ่ง เพิ่นก็สิบ่ได้ให้เงินเฮาเต็ม 100% เนาะ ปีหน้าจักสิได้กลับบ่บุ แฮ่งโรงเรียนแฮ่งอาทิตย์นี้ไปมื้อเดียวอยู่หนึ่ง <laughs> วันจันทร์ แต่สาวแหล่ก็คิดว่าไปซื้อแนวกินกลับมาแล้วสิทักไปถามครูอยู่ว่าเฮาเซาเป็นไข้แล้ว มีเพียงแค่อาการปวดหัวกับปวดเมื่อยตามตัวนี่ มื้ออื่นสิสามารถไปโรงเรียนได้บ่ สิทักไปถามเพิ่นอยู่ เพราะว่าอยากได้ชั่วโมงเรียนให้มันเต็มที่ตามที่หลวงเพิ่นต้องการเนาะ เพิ่นค่อยสิหางานให้เฮาเฮ็ดเร็ว อยากเว้าภาษาให้มันเก่งๆ เรียนให้มันทันหมู่ แล้วชั่วโมงการเรียนให้มันได้ครบตามชั่วโมงของเขาเนาะ พอวันที่ 30 เดือนนี้สาวแหล่ก็ต้องมีนัดกับหลวง แล้วเพิ่นก็ขอเบิ่งชั่วโมงการเรียนเฮานำว่าเฮาเรียนได้เท่าใด เพิ่นค่อยสิหางานให้เฮาถืก ถึงแล้วจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวสาวแหล่ขออนุญาตเข้าไปซื้อแนวกินข้างในก่อนเด้อจ้ะ ตอนนี้ก็ ซื้อแนวกินเสร็จแล้วจ้ะมีแต่สิ เดินทางไปรับพัสดุอีกที่หนึ่งนะจ๊ะเพราะว่าหม้องซื้อแนวกินกับหม้องรับพัสดุน่ะมันอยู่คนละหม้องนะจ๊ะพี่น้องพู้นนะจ๊ะพี่น้องหม้องรับพัสดุจะอยู่หม้องปั๊มน้ำมันพู้นนะจ๊ะ ตอนนี้ก็รับพัสดุเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะแต่ว่ารอรถแท็กซี่นะจ๊ะรอของพุ่นนะพี่น้องเดี๋ยวสาวแหลกกลับกล้องให้เบิ่งใหม่จ้ะ ออกมาซื้อแต่ละเทื่อเนี่ย ก็ได้เป็นเกือบอาทิตย์เลยจ้ะพี่น้อง พัสดุ ในกระเป๋านี่ก็แม่นนี่ก็ในกระเป๋าก็มีแต่แนวกินเลยนี่พี่น้อง ในกระเป๋าก็มีแต่กับข้าวอาหารนะคะ เต็ม เดี๋ยวสาวแหล่ย่างไปท่ารถแท็กซี่ ก่อนเด้อจ้ะพี่น้องแต่ว่าของก็สิเอาไปเป็นบางส่วนนะจ้ะเพราะว่าขนไปเบิดบ่ได้อีกส่วนหนึ่งก็สิเอาไว้นี่ก่อนนะจ้ะเพราะว่ามันหิ้วไปนำบ่ได้จ้ะพี่น้องมันเต็มมือเนาะ ก็สิเอาไว้นี่ก่อนแล้วไปเอิ้น แล้วก็สิไปเอิ้นรถแท็กซี่กันจ้ะตอนนี้ก็ย่างมาฮอดหม้องท่ารถแท็กซี่แล้วจ้ะแต่ว่ารถคันนี้มีจักคันอยู่เนาะเราก็ต้องนั่งท่าก่อน โอ้เมื่อน ตอนนี้ก็นั่งท่ารถแท็กซี่10 นาทีแล้วจ้ะทันได้มาอยู่ เดี๋ยวสาวแหล่สิย่างไปเอาของที่เหลือก่อนบัดทีนี้เอามาวางไว้หม้องท่ารถแท็กซี่เนาะพี่น้องกันของหายนำเนาะ แต่ว่าที่จริงมันก็บ่หายดอกว่าแต่ว่าเราหั้นย้านเนาะพี่น้อง กันไว้ดีกว่าแก้บ่แม่นว่า วัวหายแล้วล้อมคอก <laughs> ด้านหลังก็สิเป็นโรงเรียนของสาวแหล่จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวสาวแหล่ไปเอาของกัน เอามาตั้งรวมกันไว้เอา อันนี้สาวแหล่ย่างกายก็เลยถ่ายวิวถ่ายนกไปพี่น้องเบิ่งจ้ะ ข้างหน้านั่นก็จะเป็นหม้องที่สาวแหล่ไปเอาพัสดุแล้วก็กำลังย่างไปเอาของส่วนที่เหลือเนาะพี่น้องในนั้นพวกแนวอยากได้กินเขาก็มีขายอยู่แต่ว่าส่วนมากสาวแหล่สิมักซื้ออยู่เลยมา เฮ้ย ขนของที่เหลือมาร่วมกันแล้วจ้ะ หม่องท่ารถแท็กซี่แล้วพี่น้อง เมื่อย ปกติสิบ่นั่งเด้จ้ะพี่น้อง สาวแหล่สิบ่ค่อยนั่งรถแท็กซี่ คันบ่เกินความสามารถที่จะเอากลับบ้านอีหลี สาวแหล่ก็สิบ่นั่ง อันนี้ของมันหลายคือว่าเนาะ ก็เลยนั่ง เฮามานั่งจับเวลาก่อนนะจ๊ะว่าอุณหภูมิ 1 องศานี่ สาวแหล่นั่งอยู่ข้างนอกนี่สินั่งท่าแท็กซี่จักนาทีเนาะจ้ะพี่น้อง ในบรรยากาศที่อุณหภูมิ 1 องศา หนาว เพราะว่าอยู่นี่มันบ่มีหม่องให้หลบเด้จ้ะพี่น้อง เฮาต้องนั่งอยู่ในหม่องกลางแจ้งนี่ ตอนนี้บ่ายโมงครึ่ง หลายมื้อแล้วจ้ะบ่ได้พ้อน้องเอลิน่า แต่ว่าสาวแหล่ก็ได้โทรไปหาลูกอยู่เนาะ โทรไปเฟซของพ่อน้องเอลิน่านะ โทรไปซุมื้อพี่น้อง คิดฮอดลูกเนาะ มื้อนี้หั้นกลับไปฮอดบ้านสิลองโทรบอกให้พ่อเขาเอาลูกมาส่งอยู่ เขาสิมาบ่บุ เพราะว่าเขาก็สิย้านแหน่จักหน่อยอยู่เนาะพี่น้อง ย้านสาวแหล่ทันได้หายดี ย้านลูกมาติดจั่งซี้ สิลองถามเขาเบิ่งก่อนว่าเขาสิให้ลูกมามื้อนี้บ่ คันบ่ให้มามื้อนี้ก็ต้องท่าอีกวันจันทร์ คือให้เขาเอาลูกไปส่งที่บานาฮาเกน แล้วสาวแหล่ก็ไปรับลูกอยู่บานาฮาเกนเอา แท็กซี่ยังไม่มานะคะ FC หลายท่านก็แนะนำให้สาวแหล่เว้าภาษาไทยอยู่ สาวแหล่ก็อยากเว้าอยู่จ้าพี่น้อง แต่ว่าเว้าไทยแล้วมันเว้าบ่ค่อยชัดเนาะ เว้าบ่ค่อยคล่อง และอีกอย่างหนึ่ง คิดโดนนำว่าคำนี้ถ้าแปลเป็นภาษาไทยแล้วมันสิแปลว่าอิหยังซี้นะ ย้านเว้าแล้วหลงสนเจ้าของ หม่องนี้ก็จะเป็นทางรถไฟไปออสโลนะคะ หม่องข้างหน้าเนี่ยก็เป็นป้ายรถไฟเนาะจ้ะพี่น้อง เว้าซื่อๆซะ ตั้งแต่มาอยู่นอร์เวย์ได้ 3 ปีนี่ ทันได้เคยขี่รถไฟอยู่ จักสิขี่ไปไสเนาะพี่น้อง <laughs> คันว่าไปออสโลก็ไปบ่เป็น บ่เคยไปจักเทื่อออสโลก็ได้ รถไฟก็บ่เคยขี่อยู่นอร์เวย์ ตอนนี้ก็นั่งท่ารถแท็กซี่ 15 นาทีแล้ว พี่น้อง นั่งรอ 15 นาทีแล้ว แถมอากาศก็เริ่มครึ้ม เหมือนฝนจะตกเลย อากาศเริ่มครึ้มแล้วพี่น้อง จักหน่อยฝนก็สิลงเม็ดตัวนี้อากาศแบบนี้ 20 นาทีมาพอดีจ้ะ เฮ้ยหนาวจ้ะพี่น้อง กลับมาฮอดบ้านแล้วจ้ะ นั่งถ่ารถแท็กซี่ 20 นาทีหนาว กลับมาถึงบ้านแล้ว เดี๋ยวซาแล้ว ฟ้าวเข้าบ้านก็จะหนาว ฉีดสเปรย์กันพี่น้อง <laughs> ตอนนี้กะเข้ามาในบ้านเรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้องแล้วก็ อาหารการกินของ แล้วก็พัสดุ ก็ไปรับมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว อาทิตย์หน้าพุ่นละจ้ะประเทศนี้ค่อยสิ ออกไปซื้ออีก สาวแหล่ก็ต้องกราบขอบพระคุณพี่เข็มหรือ ช่องแม่น้องเอมม่าอินโนเวน้ำเด้อค่ะที่เอ็นดูน้องเนยเนาะแล้วก็ส่งเสื้อผ้ามาให้น้องเนยของมาให้น้องเนยเดี๋ยว สาวแหล่สิพาพี่น้องเปิดเบิ่งเนาะจ้ะแต่ว่าก่อนที่สาวแหล่สิเปิดสาวแหล่ก็สิล้าง แอลกอฮอล์ในมือก่อนแล้วก็ค่อยสิจับพวกเสื้อผ้าน้องเนยเนาะ เพราะว่าคันน้องเนยมาน่ะสาวแหล่ก็ สิปิดแมสแล้วก็สิเข้าไปในห้องนะจ๊ะพี่น้องมันก็เลยสิมาถ่ายคลิปร่วมกันบ่ได้เพราะว่า เจ้าของก็ยังทันได้มั่นใจอยู่ว่า หายขาดมื้ออื่น สาวแหล่ค่อยสิเอาแนวตรวจมาลองตรวจอีกเนาะต้องกราบขอบพระคุณหลายๆขอให้FC ทุกท่านหรือ FC ท่านที่ส่งของมาให้หรือ ท่านที่ส่งกำลังใจมาให้ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงคิดสิ่งใดขอให้สมใจปรารถนาขอให้ความสุขความเจริญรุ่งเรือง เข้ามาหา FC ทุกท่านและก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์พระรัตนตรัยปกปักรักษาทุกท่านด้วยเถิดสาธุ จะเสียได้เจ็บได้ไข้ได้จนเด้อพี่น้องขอให้เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยเงินทองตลอดปีและตลอดไปจ้ะสาธุ เดี๋ยวเรามาเปิดรุ่นของก่อนน้องเนยเลยจ้ะ อีกอย่างหนึงเลยจ้ะสาวแหล่ก็ขอฝาก FC เข้าไปติดตามช่องแม่น้องเอมม่าอินโนเวเด้อจ้ะเดี๋ยวสาวคัน FC ท่านใดเคยเบิ่งคลิปสาวแหล่ก็สิเห็นเนาะจ้ะว่างวดก่อนอีกงานวันเกิดน้องเนยกับน้องเอลินาเพิ่นก็ได้โอนเงินมาให้เนาะเป็นค่าขนมค่าเค้กค่าซูชิให้น้องเนยกับน้องเอลินางวดนี้เพิ่นก็ได้ส่งเสื้อผ้ามาให้น้องเนยอีก สาวแหล่ก็ขอฝากทุกท่านเข้าไปให้กำลังใจแม่น้องเอมม่าหรือพี่เข็มด้วยนะคะเว้าด่วน <laughs> เว้าด่วนบ่ได้เดี๋ยวลูกสิมาก่อนบ่าย 2แล้วฟ้าวเปิดก่อนพี่น้องแต่ก็สิได้ฟ้าว เข้าไปในห้อง แต่ว่าในช่วงนี้ ตั้งแต่สาวแหล่ติดเชื้อมานี่สาวแหล่ก็บ่ได้ให้น้องเนยตัดคลิปให้ดอกจ้าสาวแหล่ตัดเองเนาะเพราะว่าโทรศัพท์เวลาแม่จับจังซี่ถึงนางสิจับ ถึงนางสิล้างแอลกอฮอล์แม่ก็สิล้างแอลกอฮอล์แล้วแต่ว่าก็ยังย้านอยู่นะพี่น้องสาวแหล่ก็เลยต้องตัดเอง เซาจากเป็นไข้เซาจากติดเชื้อก่อนตรวจให้มั่นใจก่อนว่าเจ้าของบ่มีเชื้อแล้วค่อยสิให้น้องเนยตัดคลิปให้คือเก่า เดี๋ยวเรามาชมกันเลยจ้ะมาลุ้นเวลาเปิดกล่อง พัสดุจังซี่ คิดฮอดน้องเอลินาเนาะจ้ะพี่น้องบ่มีคนมาฮ้องว้าวนำ <laughs> เวลาเปิดกล่องพัสดุ เพราะว่าเวลา มี FC ส่งพัสดุมาให้จังซี่นางก็สิมาท่าลุ้นนำแล้วก็นางก็สิฮ้องว้าวจังซี่นะเวลาแม่เปิดของออกมาจังซี่นะ คิดฮอดลูกนี่ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยจ้ะ ของลูกแต่ว่าแม่แกะก็บ่เป็นหยังดอกเนาะจ้ะพี่น้อง <laughs> ของน้องเอลินาก็มีจ้ะพี่น้อง นี่น่าจะเป็นของน้องเอลินานะจ๊ะ มีแต่ชุดน่ารักเลยจ้ะ เป็นชุดสำหรับเวลาเฮาจัดงานวันเกิดหรือเวลาหมู่มีการมีงานอิหยังจั่งซี้เนาะใส่ไปเนาะพี่น้อง คัน FC ว่าเอ้าคือจั่งบ่ท่าน้องเนยก่อนเพราะว่าน้องเนยสิได้เบิ่งว่านางมักกับบ่มัก อันนี้นางมักอยู่จ้าพี่น้องเพราะว่าก่อนที่พี่เข็มเพิ่นสิส่งมาให้เนาะก็ได้โทรคุยกันกับสาวแหล่เนาะแล้วก็น้องเนยก็ได้เบิ่งนำว่า มักตัวใดชุดใดก็ให้เลือกเอาแล้วก็ให้บอกอันพี่เข็มเนาะ นางก็เป็นคนเลือกเองจ้ะแล้วก็แม่ก็ช่วยเลือกนำจ้ะพี่น้อง เกงขาสั้นน่าฮักนี่ <laughs> แม่กับลูกนี่ใส่ได้นำกันเลยพี่น้องใส่เดียวกัน พอดีละจ้ะหน้าร้อนกำลังสิมาเนาะ หน้าร้อนกำลังจะมานางก็สิได้ ใส่หน้าร้อนพอดีกางเกงยีนขาสั้น น่าฮักแต่ละชุด สีดำก็มีพี่น้อง เสื้อผ้าซุมแบบนี้นะคันซื้ออยู่นี่นะแพงเป็นตาหน่ายแล้วจ้ะพี่น้อง ถ้าซื้ออยู่นอร์เวย์นี่แพงมากเลยค่ะ น่าฮัก <laughs> ชุดนี้แฮงงามพี่น้อง
มีสองสี
ยังอีกหลายเลยจ้ะ ขอบคุณมากๆนะจ๊ะ
พี่เข็ม
เกงขาสั้นหน้าซัมเมอร์
มีเป็นคู่จ้ะพี่น้อง
นี่ของน้องเอลีน่า ก่อนจบคลิปนี้สาวแหล่ก็ขอฝากทุกท่านกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ และเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า เพราะว่า อีก5 นาทีน้องเนยกับสิมาแล้วสาวแหล่สิเฝ้า เข้าไปในห้องกันจ้าพี่น้อง เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย